กดหน่อย แม่เจ้าง่าย โอ้ง่ายเลยครับ <laughs> ไปแล้ว รอดูภาพนิ่งก่อนด้วยนะ อย่าลืมอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะ ได้ฤกษ์สักทีนะครับ ที่เราจะมารีวิว Honda Civic สามประตูนะครับ รถซิ่งยุค เก้าสิบ ยอดนิยมนะฮะ โอเค วันนี้ขอใส่หมวกหน่อยเพราะว่าแดดร้อน ขอใส่แว่นด้วยนะครับ เพราะว่าแดดมันจ้าจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่เนี่ยก็กลัวท่านผู้ชมนะครับ จะแสบตานะครับ <laughs> โอ้โห ดูเหนียงนี่อ่ะไปดูกัน เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า Civic สามประตูนะครับ ด้านหลังผมนะ ไป เอาละครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับ Civic ประตู Civic สามประตูคันนี้นะครับ ก็เป็นปี เก้าสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายนอกก่อนชัดๆก่อนนะครับ แดดค่อนข้างแรงเลยวันนี้ โอ้โห ล้อแม็กเป็นขอบ สิบห้า นะครับ spoon นะครับ งาน rota นะครับ เป็นล้อเบานะครับ โอเค สักครู่เดียวฮะ เดี๋ยวผมจะวนให้รอบครบๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยเจาะลึกลงละเอียดนะ น้ำข้างล่างนี่อย่าตกใจนะครับ มันเป็นน้ำแอร์นะครับ เพราะว่าผมสตาร์ทเครื่องไว้นะ อากาศร้อนมาก ร้อนจริงครับ โอเค ปี เก้าสี่ ไป เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อกับการเจาะลึกสีผิวนะครับ นะครับ ก็จะมีกันชนหน้านะครับ จะมีสีแตกนิดนึงนะฮะ เป็นด้านนอกนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นทะเบียนป้ายสวยนะครับ ประกอบป้ายหลุดอีก ก็จะมีสีตรงนี้นะครับ เอาล่ะ ส่วนสีจุดอื่นๆเนี่ยยังดูโอเคนะครับ ไม่หนานะฮะปกติคนเล่นสามดอนนะครับ จะรู้กันดีครับว่าตำหนิเนี่ยมันจะชอบมีอยู่ตรงช่วงเออช่วงนี้นะครับ ช่วงไฟท้ายนะครับ ตรงนี้ผมเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะเอ่อไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ แล้วก็ผมไม่ใส่ท่อ spoon มา แล้วก็ใส่ล้อ spoon มานะครับ ก็ตอนนี้ก็รถมีทรงแล้ว รถสวยรายละเอียดครบนะครับ ด้านท้ายเนี่ยสีจะค่อนข้างเต็มนะครับ ก็จะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะเป็นคลื่นนะครับ แล้วก็ตรงหลังคานะครับ ก็อาจจะมีเป็นเม็ดๆจุดๆบ้างนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เก็บเพราะว่าถ้าเก็บเนี่ย เอ่อสีเนี่ยมันจะเพี้ยนเยอะนะครับ นะฮะ แล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ดิสหลังนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกไปด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยใช้อยู่กับผมเนี่ยค่อนข้างนานนะ โอเค นะฮะ สีก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับนี่ก็จะเห็นชัดเลยนะครับตรงที่ผมบอกตั้งแต่แรกเลยนะครับที่เป็นสีมันหลุดนะครับ สั่งช่างแล้วแต่ว่าช่างลืมเก็บอ่ะก็เลยเออ มันเล็กๆน้อยๆก็เลยขายก่อนนะกันเผื่อมีการสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บให้เพิ่มเติมได้อีกนะครับ โอเคครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับก็เป็นเครื่อง บี ยี่สิบ บี นะครับ ตรงนี้ผมจะให้ดูก่อน เครื่องสมบูรณ์มากนะครับควันไม่มีเลยนะฮะทุกอย่างเดินเต็มระบบนะครับแล้วก็เครื่องแห้งมากด้วยนะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะเดี๋ยวผมจะได้ให้ดูตั้งแต่ body ก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ โหรถ รถเดิมมากอ่ะรถแบบรายละเอียดมันดีอ่ะอาจจะมี นู่นนิดนี่หน่อยนะครับหน้านิดหลังหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับตัว body ที่ว่าชนร้ายแรงนะครับ หม้อลมสองชั้นนะครับตัวนี้ เอาละฮะ ระบบเครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นเครื่อง บี ยี่สิบ บี ของ ซี อาร์ วี นะครับแล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำมานะครับเป็นแบบสองช่องนะครับหม้อน้ำใหญ่ นะครับหม้อน้ำมีเนียมนะฮะก็หมดปัญหาเรื่องหม้อน้ำปีกแตกนะครับแล้วก็ น้ำแห้งน้ำหายน้ำดันนะครับ ก็พัดลมทำงานสมบูรณ์ครบทุกตัวนะครับ โอ้โหเครื่องแห้งจริงครับเพราะว่า ผมใช้เองด้วยนะครับก็เลยต้องเอาให้ถึงหน่อยแล้วก็ป้ายทะเบียนนี้น่ะทีแรกผมว่าจะขอสลับออกนะครับก็ ติดให้ไปเลยดีกว่านะครับเพราะว่า เพิ่มให้รถมีเสน่ห์ขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อเลยเปิดประตูเข้ามาดูภายในนะครับ ก็ภายในนี่นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้รายละเอียดสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็สวยมากนะครับภายในเป็นภายในตัวไทยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับหุ้มใหม่หมดนะฮะแล้วก็พรมเนี่ยเป็นพรมทำใหม่ทั้งหมดนะครับพรมเนี่ยฮะ ทีแรกเนี่ยพรมมันจะ ไม่ใช่สีนี้ครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นพรมดำทั้งหมดนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยแจ้งว่าหมื่นกว่าบาทนะครับทั้งเบาะทั้งอะไรพวกนี้ทั้งกันแดดบังแดดอะไรพวกนี้ครับ ถือว่าเจ้าของก็ทำถึงจริงๆนะครับใครได้ไปก็โชคดีมากตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับติดอยู่กับที่นะครับผมติดอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเพราะเมื่อกี้ถ่ายรูปอยู่นะครับก็ความร้อนเท่านี้นะฮะน้ำไม่แห้งไม่หายนะครับเดินทางไกลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับสำหรับพวก Civic พวกตระกูล Honda เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับก็คันนี้เป็นหม้อน้ำมีเนียม จบแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึง พวกกดเด้งที่ใส่แก้วนะครับตรงนี้ก็กดแล้วเด้งทันทีนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับเห็นไหมโอเคแล้วก็ pocket นะครับใส่เหรียญนะครับ แล้วก็ใส่เหรียญ ทุกอย่างใช้ได้นะครับแล้วก็ที่จุดบุหรี่ใช้ได้หมดนะครับสามารถใส่ชาร์จแบตได้ วิทยุเครื่องเล่น เจ วี ซี นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย นะฮะ แล้วก็ตรงนี้อีกสามารถกดพับหูได้นะครับแม้จะมันแม้มันจะเก่านะฮะผมทำเรียบร้อยครับทีแรกเฟืองมันขัดๆนะครับถอดออกมาล้างเดี๋ยวดูกันกด เอาเฮ้ยเงียบ กดแล้ว มาแล้วจ้าสองข้างนะครับสองข้างนะครับเดี๋ยวกดอีกเดี๋ยวกดออกนะครับ เป็นอย่างไร รถเก่าแต่ว่ากันที่รายละเอียดนะครับโอเคคันนี้ค่อนข้างเนียนเลยทีเดียว แล้วก็แผงประตูตรงนี้ครับเขาก็ทำไปพร้อมกันนะฮะตอนนั้น เป็นไงครับสวยไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังเอาละครับเบาะหลังนะครับสามารถ กดตรงนี้ได้ครับหรือใครที่อยู่ข้างหลังนะครับก็สามารถ เขี่ยเพื่อที่ จะเข้าไปนั่งหลังหรือออกจากประตูได้นะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปนั่งนะ โอ้โห ไม่ได้แคบเลยนะอ่ะเอาเบาะไปก่อน เนี่ย เฮ้ยก็นั่งสบาย มีที่วางแขนนะครับรายละเอียดค่อนข้างดีตรงนี้เบาะสามารถพับปรับมาทางนี้ได้นะครับ ไฟติดทุกดวง เป็นไง สวยไหม โอเคนะครับก็ตรงนี้ที่เป็นที่เก็บของนะครับ มันจะเป็นแบบยาวนะฮะ รถคันนี้นะครับภาษีไม่ขาดนะฮะแล้วก็เป็นพรม Mugen พรมเป็นของ Mugen Power นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆกันต่อไป สวยงามนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูซอกด้านท้ายด้วยนะครับนี่เปิดท้ายปุ๊บก็กดตัวนี้อีกทีนึง เอาล่ะ เดี๋ยวให้ดูยางอะไหล่ก่อนนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ก็ขอบอกนิดนึงครับรถคันนี้เนี่ยเคยติดแก๊สมานะครับแต่ว่าออกไปแล้วนะครับแล้วก็ยกเลิกเรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่นะฮะรีวิวเป็นคลิปมันดีอย่างนี้แหละเราไม่หลอกกันนะครับ แล้วก็ไม่มีการเอาน้ำไปราดปุ๊บราดสีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปขายนะครับ ไม่รู้คนขายคิดยังไงนะกลัวไม่เงาหรือยังไง <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวให้ดูซอกก่อนครับ ไหนใครเคยเจอลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าวิ่งไปดูรถเนี่ยแล้วก็ภาพไม่ตรงปกนะครับลองลองคอมเมนต์มาหน่อยนะฮะ ลองมาดูรถจาก BigChorn รถบ้านนะครับเผื่อถูกใจนะครับ ก็ผมรีวิวเป็นคลิปให้ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ก่อนออกมาเนี่ย ตัดสินใจถามครอบครัวกันให้เรียบร้อยนะครับอย่ามาเถียงกันตรงหน้างาน <laughs> เคยเคยมีเคยมี คือผมก็ไม่อยากให้ลูกค้าเสียเวลานะครับมาแล้วก็มาเถียงกันเอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคนะครับด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับ นี่ท่อ spoon ลั่นๆนะครับลั่นๆนะครับคันนี้ดึงๆจริงๆครับออกตัวเนี่ยบอกเลยดีเซล remap มานี่หนีไม่ออกอ่ะ เอาละ โอเค ป่ะงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda Civic สามประตูที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่งรีวิวจบไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ หารถสภาพดีนะครับ รถซิ่งนะครับ หรืออาจจะไม่ซิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้โหลดอะไรนะฮะ เอาไปใช้งานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ รถเล็ก เลี้ยวง่าย แล้วก็ ขับขี่ในเมืองเนี่ยสบายหรือว่าจะเดินทางไกลก็ได้นะครับ เพราะว่าระบบเครื่องยนต์เนี่ยผมดูแลมาอย่างดีนะครับ ก็ช่วงช่วงล่างก็ อะไรดังเนี่ยผมเก็บหมดเลย เงียบกริบบอกเลยนะฮะ แล้วก็ล้อ spoon ทรงแบบนี้นะฮะ เอาไปเก็บไว้นะครับ สะสมไว้นะครับ อนาคตมีราคาแน่นอนนะครับ เอ่อที่อื่นขายกันแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขายแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือเมื่อตอนแรกเนี่ยผมลงคลิปไว้เนี่ย เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็คือรถยังไม่ได้จัดทรงอะไรเลยนะฮะ เพราะตอนนี้ เอ่อลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับ มันมีมันมีพัฒนาการบอกอยู่นะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดบางอย่าง ที่ผมไม่ลงไปเนี่ยก็จะมีพวกเครื่องช่วงล่างนี่นะครับ เอาละสำหรับใครที่ หารถไม่แพงราคาถูกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง BigChorn รถบ้านโคตรถูกนะครับ กดข้างล่างนี้นะฮะ มันจะมีปุ่มอยู่ว่าให้กดติดตามนะครับ กดเสร็จปุ๊บก็จะมีรูปกระดิ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะฮะรถมีรอรีวิวเยอะเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขายไม่แพง อ่ะ ไปไม่ไหวแล้วร้อนจริงๆอ่ะ งั้นวันนี้ช่อง BigChorn รถบ้านต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปลองวิ่งดูหน่อย จริงๆมีคลิปเอ่อขับสามล้อคันนี้ไปเพชรบุรีนะครับ ผมลงไว้ลองลองไปหาย้อนดูนะครับ โอ้โห พอรอบมันได้นี่มันจะพุ่งอย่างเดียวเลย ยกขาแทบไม่ทัน ไม่งั้นหน้าหงาย เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงทางตรงแล้ว เดี๋ยวจะ ออกตัวให้ ท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูสักนิดนึง เรียบร้อยมากนะครับ ช่ององช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะโอ้โหแอร์เย็นมากด้วย จริงๆคันนี้เนี่ยแทบจะเอาไปใช้เองแล้วนะจริง <laughs> ขายนี่แม่งกำไรนิดเดียวบอกเลย ตอนนี้มีคนมาเสนอป้ายทะเบียนอยู่ แปดพัน นะครับ ไม่ขายแม่งหรอก เอาละ ไปแล้วกดหน่อย แม่เจ้าง่าย โอ้ง่ายเลยครับ <laughs> ไปแล้ว รอดูภาพนิ่งก่อนด้วยนะ อย่าลืมอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับสวัสดีครับ